โอ้โหแค่แป๊บเดียวเนี่ยของเต็มเลยอะ
ปางดูดิฉันไปเอาโดนัทมาเธอไปหาของอย่างอื่นป้าเดี๋ยวฉันมาช่วยจัดโดนัทแป๊บนึงแล้วกัน
โอ้พี่แจ๊ค เรื่องดีทำไอ้นี่ให้เสร็จก่อน
เออเออเออรีบๆสร้างเพราะว่าตอนกลางคืนเริ่มอันตรายแล้วพออีเกียมันรู้ว่าเราอยู่แถวนี้เนี่ยมันก็ตามกลิ่นอาหารมาเลยอะ
อุ้ยไฟแบบนี้สวยนะเนี่ยดูดิพี่แจง
ใช
พอมาติดไป่ตรงนั้นแล้วดูเคาน์เตอร์เราดูดีขึ้นเยอะเลยอะแล้วที่นี่มัน
ไหนอะ
หลังเคาน์เตอร์เราเห็นปะ โดนัส
อุ้ย
อุ้ย
ลงแล้วกูลงแล้ว
ฉันขออยู่ด้วยเราไม่มีประตูเลยอะร้านเราอะ
เรามี
คือร้านเรามีทุกอย่างยกเว้นประตูแล้วทำไงอะ
ใช่
นั่นดิพี่
ปัง
เรา
นี่ไงตอนกลางคืนก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ดูว่า ร้านเราเนี่ยมันขาดตกบกพร่องไฟตรงไหนอีก
อ่ะ เราประตูชั่วคราวมาแปะไว้ก่อน
โอเคดีมากพี่กิตโหเท่านี้เนี่ยพนักงานก็ไม่สามารถเข้าร้านเราได้แล้วว่ะโถ
ประตูชั่วคราวจริง
ประตู
เอ้ยพวกพนักงานกากอยู่ไหนกันหมดเนี่ยมาดิแน่จริงมาดิ
ไหนลองไปล่อมาซิไปล่อมาซิพิสูจน์ประตู
รอให้แล้ว นี่ทุกคน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพนักงานพนักงาน
เรามาวาง เอ้ยเอ้ย ใครมาไม่เนอะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนหัว
อยู่บนหัวอยู่บนหัวเฮ้ยมาแล้วเนี่ย
อุ๊ยมาจริงมาจริง
เฮ้ย
โอ้โหไอ้กากไม่ต้องเข้ามาเลยตอนกลางคืนร้านเราปิดไม่ต้องเข้ามาค่อยมากลางวันนะคุณลูกค้าโอ้เอ้ยหิวจะตายอยู่แล้วอยากกินเนื้อคนหวานๆน่ะ
ยังไม่เปิด ทำไมดุร้ายจัง
ฉันว่านะตอนนี้เนี่ยเราเริ่มมีของกันแล้วเดี๋ยวเราช่วยกันจัดร้านดีกว่าตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เปิดร้านได้
ตะกี้
นี่พี่หนูคิดว่านะเราควรจะมีไฟตั้งตรงหัวตรงเคาน์เตอร์คนละที่อย่างเงี้ยเพราะว่าของเราจะได้สว่างขึ้นไง
ได้ดี นี่ร้านเรามีตุ๊กตาหมีขาย มีตุ๊กตาฉลามขาย แล้วก็มีตุ๊กตาเพนกวินด้วย อย่างน่ารักเลยอะ
เออ พวกเราไปหาของมาแต่ว่ายังไม่ได้จัดเลยอ่ะช่วยกันจัดดีกว่า ทุก
ได้ได้ได้เนี่ยตรงนี้กระป๋องอะยังไม่มีใครจัดเลย
นี่เอาฉลามไปไว้ตรงนี้ดีกว่าไปของสมนาคุณ
เฮ้ยขอสมมาคุณเลยเหรอจะหลามเลยนะ
จริงคนซื้อครบ100,000 บาทอะถึงได้ฉลามหนึ่งตัว
โอ้ย
โอ้ไม่ต้องซื้อขนาดไหนอะ
โอเคงั้น ปล่อยฝุ่นขึ้นงั้นนะ
เฮ้ยใครจะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงพนักงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย อ่อนอ่อน
มันพยายามจะเข้ามา
มันจะเข้าทางไหนเปล่า
อุ้ยอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ใช่
เฮ้ย
เออแต่พี่อุด
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
ว้ายก็ไม่ได้
ตัวมันใหญ่มาก
โอ้โหคนนี้ต้องเป็นลูกค้าชั้นดีแน่ๆเลยอ่ะเขาตัวใหญ่ต้องกินเยอะ
ถ้าเกิดพี่ออกได้ไหม
ฉันดีหรือฉันเลว
ออกได้ไหมออกได้
เฮ้ยพี่กินยา เขาเห็นเราแล้ว
เอ้ยอ๋อเอ้ย
เฮ้ยแล้วพี่ระวังเดี๋ยวมันเข้ามา
เมื่อกี้มันเห็นใครหรือเปล่าเมื่อกี้มันเห็นใครหรือเปล่ามันถึงจะเข้ามา
โอ้พี่ น่าจะเห็นพี่แหละ
เห็นเราแหละเห็นพวกเราเนี่ยแหละ
เออเห็นพี่กิตนั่นแหละ
เฮ้ยจัดโค้กก่อนหูไปหยิบมาตั้งเยอะแล้ว จัดไว้ตรงนี้แล้วกัน
สโตนาวโคตร
มีอีก
อย่าโยนกันแบบนี้สิหยิบมาก็ต้องจัดด้วย
แต่เช้าแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกไม่นานก็เช้าหรอกอีกไม่นานก็วันใหม่
แต่เช้าแล้ว
แต่ตุ๊กตาฉลามฉันวางไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ของสมนาคุณ
นู่นปลา
ไหนนั่นไง
ไง
ขอของสมน้ำหน้า
ไปวาง
สมนาคุณ
คุณเอาไว้ตัวเดียวก็พอมันไม่มีคนมาเอาหรอกตรงเนี้ยให้เขาไปซื้อดีกว่า
แม่
ซื้อครบแสนแล้วได้ฉลามตัวหนึ่งฉันถามจริงใครเขาจะไปซื้อ
เยอะแยะ
จะซื้อเปล่าล่ะ
คน ไม่ซื้ออะแต่คนที่
ซื้อหน่อย
มูลค่าของในร้านเนี่ย
แต่คนที่อยากได้
ถึงแสนแล้วเหรอ
ต้องมี อุ้ย
โอ้
สว่างแล้วไปหาไฟมาติดเพิ่มดีกว่า
สว่างโรค
ได้
เอาฉันไปออก
ไอ้โจนี่เอาไว้ข้างนอกมันเกะกะ
เป็นประตูร้านของเราเลยนะพี่อุ้ยพี่หนูขายฮอทดอกได้ไหม
มีเปล่ามีเปล่ามีเอามาขาย
มีแต่ก่อนจะขายอ่ะกินดีกว่า
แต่ฉันไปช่วยหาอาหารมาขายเพิ่มแล้วกัน
มีพนักงานอีเกียอยู่ใกล้ๆเลยนะ
อุ๊ยเต็มละ เฮ้ยดีแล้วดีแล้วเราใกล้เปิดร้านแล้วพี่ ดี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 
เราได้ขายเขาใช่ไหม
ใช่เราจะได้เอาเขามาขาย
เออ
ทุกคน
อะไร
ฮะ
ฉันเจอช็อกโกแลตด้วยแหละดูดิน่ากินชะมัดช็อกโกแลตสีฟ้าดูดิเห็น
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เปล่า
เฮ้ยไม่เคยเจอเลยอ่ะ
มาจากไหนอ่ะอยากกิน
เอออยากกินน่ะฉันว่าฉันจะเอามาวางขายในร้านแหละเอาไปซ่อนไว้ข้างล่างดีกว่าเพราะว่าถ้าคนไม่ซื้อเราจะได้เอามากินกันเอง
เฮ้ย
ลูกค้ามาลูกค้ามา
ไง
มาแล้วเหรอบอกอย่าเพิ่งเข้า
นี่ไง
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ลูกค้าเข้าผิดประตู
เอา
เครับ
ลูกค้าปีนสั่ง
ลูกค้าบอกว่ายังไม่หิวเออผมอยากกินเนื้อคนน่ะมีเนื้อคนขายให้ผมไหมอะ
นี่มันตอนกลางวันจะกินเนื้อคนได้ไง
เออกินไม่ได้
ร้านสะดวกซื้อมันก็ต้องมีเครื่องอุ่น
เออใช่ใช่ไมโครเวฟ
นี่ไมโครเวฟ
เอ้ยไม่ใช่พี่ต้องไปตรงเคาน์เตอร์ดิ
เตอร์อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหน้าไง
ได้เลยฮอทดอกอุ่นไหมคะนี่เราก็มาอุ่นตรงนี้
อยากได้ประตู
อุ้ยพิซซ่า
เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้พี่ไม้ไว้ตรงนี้
พิซซ่าหนูปัก
ไหน
แบบนี้ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เข้าไป
เออมันเป็นที่อุ่นของพนักงานตรงนั้นน่ะ
ฮอทดอกอุ่นไหม
เออ
ฮอทดอกอุ่นไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อยากรู้เอานิ้วจุ่มตัวเองสิ
<laughs> ถ้าเราอุ่นไหมไม่นะก็เย็นอยู่
<chuckles>
อ๋ออันนี้เมื่อกี้คือประโยคคำถามเฉย
อ๋อ
ไม่ได้ต้องการให้อุ่นให้
ว้าวร้านเราเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วอะทุกคน อันชั้นตรงไหนว่างเนี่ยพยายามหาของมาใส่ให้ครบๆนะเราจะได้ขายของได้แบบเต็มที่เลยอะ
พิซซ่าวางยากจังวางบนพื้นแล้วกัน
อ้าว จะบ้าเหรอวะมันพื้นไม่ได้เธอก็วาง
พิซซ่าเลยไม่เป็นพื้น ใครกิน
เนี่ยอย่างงี้นะ
มันวางยากอ่ะ เดี๋ยวนะหนูไปหาหลอดไฟขาวก่อนหลอดไฟขาวเรียวอ่ะหนูจะเอามาตั้งไว้ตรง เคาน์เตอร์
เขาเรียว
ขาวเรียว ตั้งไว้ตรงแบบ shelf อ่ะเพราะว่ามันจะได้แบบสว่างไม่มากแต่ก็พอมองเห็นไง
ครับผม
อ๋อ
มะนาวหนูขาย shelf เดียวกับต้นไม้นะ
ฉันเอามะนาวมาแล้วอะอยู่เนี่ย
เป็นอาหารสดอันเนี้ย
มีมะพร้าวเปล่า
เดี๋ยวฉันเก็บไปให้ใหม่แล้วกันฉันอุตส่าห์เอาออกมาจากกระเป๋า
ได้ได้ได้ ฉันเก็บมาวางให้เอง
แล้วเอามะนาวไปวางอุดตรงนั้นทำไมนะ
เอามาวางไว้ก่อนไง
อะเอาไปมะนาว
โอเค
ต้องมีถังขยะหน้าร้านด้วยนะ
นี่ ปาง
อะไร
ต้นมะนาว นี่
เออพี่ไม้ทำดี
ต้นมะนาว
หนูช่วย
จริงๆมันคือกะเพราแต่เราหลอกลูกค้า
เอาแม็กมาเย็บเหรอวะ
หลอกว่าเป็นต้นมะนาว
เมคก็เป็นต้นมะนาว
เอาแม็กมาเย็บ
นี่เป็นต้นมะนาว
เออดีอะชอบ
แม็กมาเย็บ
มะนาวที่เป็นลูกๆเราก็จะเอาไว้บนต้นแต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นซีกๆเราก็จะขายแบบปอกแล้วอ่ะ นี่กินอาหารในอีเกียยั่วพนักงานด้วยเป็นไงล่ะฉันกินอาหารต่อหน้าแกเลยนะแบบไม่จ่ายตังค์ด้วย โอ้
ว้าย
ขอโทษ
ปิดประตูเร็วปิดประตูเร็วปิดประตู
ฉันยังโลภอยู่ฉันจะเอาต้นมะนาวกลับไปด้วย
กิดปิดประตูให้ด้วยนะ
รอด้วยพี่รอด้วย หนูเอาต้นมะนาวมาแล้วพี่
อ้าว
ไม่เอาขอเขาด้วย
ปังเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วพี่ยังจะเตรียมปิดประตู
ชู ไม้ต้นมะนาวอีกต้น
บาง สายพันธุ์ใหม่ดูดิ เอาผล
ต้นพิซซ่า
พิซซ่า อันนี้เขาเรียกว่าสายพันธุ์
นี่ต้นมะนาว
ข้ามสายพันธุ์
เออ
ตอนมา
ต้นนี้ขาดทุนนะเนี่ยไม่มีลูกเดี๋ยวขอเด็ดลูกต้นอื่นไป
โอ้สุดยอดอะเราปลูกต้นไม้ได้ต้นมะนาวว้าว อย่างเท่อะ
เอ้ย ผมซวยแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำไมหรือ
อ๋อกี้ผมหลุด กี้ผมเอาเข้าไปวึบนี่เลยเข้าไปวึบ
ไม่นะ
แล้วจะออกวึบ
อุ้ย
ยังไงวะวุฒิมึงไงวะ
พี่แจง
เฮ้ย
ได้ยินไหม
วึบ
ได้ยินดีเสียงมันมาแล้ว
อย่าดันอย่าดัน
ใครดันเราไม่มีใครดันบ้าง
ดันดันดัน
ไม่มีดันตัวเองชัด
เฮ้ยปังอยู่บนหัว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 ปัง
ทำอะไรเราไม่ได้หรอกอ่ะ
ปังอย่าเอ้ยเสียวจริงเลย
เยอะเยอะเยอะ พี่แจงความบันเทิงในชีวิตพี่มาดูดิ
พวกนายอย่าไปเล่นกับลูกค้าดิอะไร
มาดูดิมายืนตรงหนูนี่มายืนตรงหนู
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนนี่
เงยหน้าขึ้นไปเลย
ลูกค้าตอนนี้ร้านปิดแล้วนะคะลูกค้าโอ้โหลูกค้านี่คือตอนกลางวันไม่มีตังค์ซื้อมาในตอนกลางคืนก็เลยจะมาทำลายร้านเราอะหรือว่าอิจฉาที่เราขายดีกันแน่
เข้ามาวงแตกกันนะ
เอามาที่หนูปาต้นมะนาวใส่เลยนะ
ตอนนี้เนี่ยร้านค้าของเราอะจัดเสร็จแล้วนะเรามีอาหารการกินทุกอย่างมีทั้งพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์มีโค้กน้ำเปล่าอาหารกระป๋องโดนัทแล้วก็ตุ๊กตาอื่นๆอีกมากมายร้านเราเนี่ยตอนนี้ก็จัด
กินมะนาว
shelf ได้สวยงามมากๆพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยฉันคิดว่าพวกเราก็คงเปิดร้านได้แล้วต่างคนต่างไปหาลูกค้ามานะแล้วก็ไปบอกลูกค้าด้วยว่าร้านเราเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างให้เขาได้กินแล้วก็มีแต่ของดีๆเยอะแยะมากมายเลยด้วย
โอเค
อืม
เฮ้ยร้านกันมีแต่ของดีๆ
โอเค
เออพี่กิตทำอันนี้โต๊ะกับพี่แจงโค้ก
ฮะ
โอ้ยพี่กีดอย่าทำลายร้านดิเขาอุตส่าห์จัดกันมาแต่ว่าที่น่าแปลกใจของร้านเราเนี่ยก็คือร้านเรามีทั้งต้นมะนาว
อะ เออ ต้นพิซซ่า
แล้วก็ต้นพิซซ่าด้วยสุดยอดไปเลยอะ
ดีไม่มีต้นแบบว่าต้นโค้กต้นไอติม
อยากมีไหมล่ะทำได้นะ
เฮ้ยลูกค้าตอนนี้ร้านยังไม่เปิดเลยค่ะลูกค้าอย่าเพิ่งเข้ามานะคะพี่กิตเดี๋ยวมันเข้า
ไหนวะ
พี่กิตพูดกับลูกค้าดีๆ
มา
Store now close.
โอ้
พี่กิต
ใช่ค่ะ Store now closed มันยังไม่เปิดค่ะลูกค้ารอก่อน
แอพี่กิตอย่าพาลูกค้าเข้ามานะ
ลูกค้าหม่งหัวผมอะครับ
เฮ้ยลูกค้าเขาหิวแล้วเขาคลั่งเหรอมันเปิดได้ที่ไหนแล้วเวลาเนี้ยมันเคอร์ฟิวเปิดร้านไม่ได้ตอนกลางคืนเนี่ยใครเปิดร้านผิดกฎหมายอ้าวสว่างแล้วอะ
ใช่ เปิด
ว้าว
โอเคไปทุกคนเปิดร้านได้เวลาเปิดร้านวู้ฮู้
แล้วเปิดแล้ว เชิญเลยครับคุณลูกค้า
แล้วลูกค้าไปไหน
ร้านของเราเสร็จแล้วครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
ร้านสวยงาม
อู้หู
มานะออกมาดูข้างนอกดิร้านอย่างสวยอะ
แล้วลูกค้าอยู่ไหน
เดี๋ยวนะหนูต้องเอาเตาไปเพิ่มก่อน
เอาเมื่อกี้เห็นลูกค้าขึ้นมาบนหลังคาแล้วลูกค้าไปไหนไม่รู้อะ
ว่า
ลูกค้าไปเดินไปตรงนู้นแล้วลูกค้าบอกว่าถ้าพวกนายไม่ขายอะซื้อที่อื่นก็ได้อะ
ทีเงี้ยไม่มาทีเมื่อกี้มา
เออ หยิ่งจริงๆเลย
เอาแต่ใจจริงๆเลยนะลูกค้านี่
อืม
อืมรถเข็นอยู่ไหนนะเดี๋ยวไปหารถเข็นก่อน
แต่จะเข้าร้านอีกเหรอร้านของเยอะแล้วนะ
ไม่เอาไว้หน้าร้านเนี่ยพี่รถเข็นน่ะ
โอเคโอเคโอเค
รถเข็นเราไปไหนหมดแล้วนะหาไม่เจอสักอันแข็งเฮ้ยพี่แจง
ฮะ
ร้านเราจะขายนี่ได้ด้วยนะแฮมชีสอ่ะ
เฮ้ยมีแฮมชีสด้วยเหรอ
ว้า
ไหนแฮม
วมีที่
เพราะว่า
ชีสไหนแฮมชีส
ขนมปังด้วย
มีเครื่องปิ้งขนมปังด้วยนี
สุดย่อด
เครื่องปิ้งขนมปังนี่ไม่ต่างกับไอตัวคอมพิวเตอร์เลยเนาะ
ใช่
แต่มันมีหลายสีนะมีหลายสีว้ายใครเป็นคนเหยียบไอติมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไหน
เออ
มาทุกคนมาหน้าร้านกันก่อนที่มันจะมืดเดี๋ยวเรามาดูร้านเราดีว่าร้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราจะได้เปิดต้อนรับลูกค้าได้มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่กิตมาเร็วพี่กิตเลิกเอาไม้ไปแทะสักทีได้ปะนายกินไม้ไม่ได้หรอกนะ
อุ้ย ได้ได้ได้
ไม่ใช่พี่จะวางข้างบน
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
วางทำไมวะเนี่ย
ผมจะวางข้างบนเฉยๆไม่มีอะไร
อะไรอะ
ตกแต่งตกแต่ง
ผมจะตกแต่งร้านไง
เขาอยากตกแต่ง
อุ้ยร้านเราสวยจัง
สวยดิพี่กิตนายทำอะไรอะ
ฮะ
นั่นน่ะสิพี่
เราทำกันศาสตร์
อืมเหมือนปราสาทเลยอ่ะ
และในที่สุดร้านอีเกียไม่ใช่ร้านอีเกียสิเราอยู่ในอีเกียแต่ว่าร้านค้าของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ววู้ฮู้
วู
ที่เรานั่ง้ทำกันมาเป็นชั่วโมงหลังคนหลังแข็งว่าจะหาของมาได้ขนาดนี้ฉันมีความภาคภูมิใจที่จะบอกว่าในที่สุดเราก็สามารถเปิดร้านได้แล้วทุกคน
โอ้ เปิดร้าน
เออ
พังประตูเปิดร้าน
ร้านของเราเนี่ย
อย่าทำประตูน้อง
ร้านเราดีมากเลยนะของกินก็ครบโชว์หน้าร้านด้วยแล้วก็ครบครันมากๆถ้าใครหิวเนี่ยสามารถแวะเข้ามาที่ร้านเราได้นะมีหลายอย่างมากเลยมี
ได้เลย ใช่ครับ
โอ
ตุ๊กตาที่ทุกคน
้
ชอบให้เลือกสรรด้วยอะแล้วก็ที่พิเศษสุดๆก็คือต้นมะนาวกับต้นพิซซาเนี่ยแหละต้นมะนาวจะราคาประมาณ
แต่ร้าน
35 บาทแต่ต้นพิซซาเนี่ย35ล้านเพราะว่าจริงๆแล้วมันปลูกยากมากเลยนะมันไม่สามารถ
อ๋อ เออใช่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 
ใช่ มันต้องปลูกด้วยเมล็ดผลฮาวายเอียน
อืม
ผลปลูกกับพระเจ้าซึ่งต้องนาน
เออ
เฮ้ยแต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น
อะไรเหรอ
อะไรอ๋อ
เราจะเปิดร้านแบบ24ชั่วโมงคล้ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตเจ้าดัง
เออประตูทิ้งไปเลยประตูทิ้งไปเลย
เอ
เออเปิดมันแบบ
เออดี
อ
24ชั่วโมงไปเลย
ถ้าเราเปิดเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตเจ้าดังนี่มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์
เออ
ว่าแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตเจ้าดังนี่อยู่ตรงไหนนี่
กลัวเลยนะกลัวเลย
ใช่
เพราะร้านเราสวยมาก
ตอนนี้เจ้าดังที่สุดคือเราเพราะเรามีอยู่เจ้าเดียว
อืม
<chuckles>
โอ้งดัง
แล้วใครโยนประตูใส่
โอเคทุกคน
ตาย
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยตอนกลางวันอาจจะหาลูกค้าไม่ได้แต่ตอนกลางคืนก็ไม่แน่เปล่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าพวกร้านสะดวกซื้อตอนกลางคืนน่ะ
หิวดึกไงหิวดึก
เออตอนกลางคืนน่ะฉันว่าลูกค้าเราเต็มร้านแน่ๆนายเลิกโยนประตูใส่เพื่อนได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย นั่นน่ะสิ
ทุกคนพร้อมยังเตรียมต้อนรับลูกค้าลูกค้ามาเพียบเลย
พร้อมแล้ว เฮ้ยดีใจอ่ะ
ไหนวะ อุ้ยเยอะจังเลยอ่ะ รวยรวยรวย
อุ๊ย
ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วสวัสดีคร
ลูกค้าครั
บ
บสวัสดีครับ
สวัสดีลูกค้าครับเลือกของไหมครับ
อุ๊ยโอ้โฮ
ว้าย
ลูกค้าเข้ามาเพียบเลยลูกค้าเยอะมากลูกค้าโคตรเยอะ
ไม่เลือกของเลย ลูกค้าเยอะไปแล้ว
อา ลูกค้า ลูกค้าเยอะเกินไปแล้วขายไม่ได้แล้ว
หลบตรงไหนดีวะเนี่ย
โอ้ย
อือฮึ
ลูกค้าอย่าแยกกันครับลูกค้าอย่าแยกกันครับ
เออ
ผมปอกพลางตัวแล้วครับลูกค้าครับ
ลูกค้าอย่าแยกกัน
<chuckles>
ลูกค้าอย่าแยกกันครับลูกค้าอย่าแยกกัน
อย่ามาที่นี่นะครับ
ความหิวมันน่ากลัวนะพี่
ไม่นะครับกำลังจะตายแล้วครับเฮีย
ลูกค้าอย่าแย่งกันลูกค้าอย่าแย่งกันครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าปล่อยให้ลูกค้าหิวนานเกินไป
ลูกค้าหิวแล้วครับ
อืม